เดี๋ยวหาให้กิน ที่นั่นเลยนะครับ มาพ่อมีพ่อเชื่อ ขณะนี้ท่านเสกสรรเครือพูนทรัพย์พร้อมกับ คุณชวีวันเครือพูนทรัพย์ได้มาร่วมกฐินที่วัดหนองบอนบริจาคกับเราเก็บ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาไปตรงนี้เลย สร้างจิตให้เป็นกุศล
พุทโธ สัพพัญญูตยา โน ธัมโม ตโร
กดปุ่มเลยฮะกดปุ่มเลย
ภาลา โท จา
กราบครับ
อิ เจ ตังรัตนาตยัง เอตา นุภา เว นะ สัพพะ ทุกขา อุปัตถวา อันตรายา จานา สันตุ สัพพะ โส ทีภวัน ตุโน มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชาคุณพระพุทธ บูชา คุณพระพุทธผู้ได้ตรัส รู้มา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา บูชาคุณพระธรรม บูชา คุณพระธรรมผู้ใดน คำสอนมา มาลา ดวงดอกไม้ มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้เพื่อบูชา บูชาคุณพระสงฆ์ บูชา คุณพระสงฆ์ผู้ดำรงพระวินัย คุณพระไตร ทั้งสามนี้ คุณพระไตร ทั้งสามนี้พวกข้านี้ ขอบูชา นำมา ได้พร้อมแล้ว นำมา ได้พร้อมแล้วทั้งดวงแก้วอัญชลี ขอให้พวกข้านี้ ขอให้พวกข้านี้มีความสุข ทุกเมื่อเทิน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิพุทโธเมนาโถ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิธัมโมเมนาโถ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิสังโฆเมนาโถ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจ สีลังยาจา มา
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ นะโมตัสสะนังคัจฉามิ
ตาเตยัมเป สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เตสรณะขมนังนิทิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนา ทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เว นังนิโพติงยันติตัสมา สีลังเวโส ทะเย
สาธุ เธอท่านทั้งหลายฟังบรรยายสรพัน ชีวิตคนย่อมแปรผันไม่มีวันจะยั่งยืน อันวันคืนเปรียบเหมือนผีตัวกาลี คืนกินคน พวกเรา ไม่นานหน ทุกทุกคน ย่อมตายเป็น ไม่เว้นสักคนเดียวจงเฉลียวให้รู้จริง ทุกสิ่งล้วนอนิจจังของจีรังคือกองบุญ พวกศรัทธาได้ลงทุนสร้างกองบุญกฐินทาน พุทธองค์ตรัสไว้นานกฐ นทานเป็นบุญญา บุญมากเหลือขนา จะนำพา ให้ถึงดี อานิสงส์นั้นมากมี กฐินนี้มงคลการ ทำทานตามสมัยท่านตรัสไว้ มีมากมาย ยอมตายไปสวรรค์ไม่มีวัน ไป อบาย ยามตายไปเมืองแมนไปสู่แดนสวรรค์ภูมิ ฟ้าฟ้า ฉันจะตูมไปสู่ภูมิดาวดึงส์ บางทีอาจไม่ถึงดุสิตา ฟ้า มน กองบุญพาเราจรถึงอมรฉันยามา พุทธองค์ทรงตรัสว่าบุญรอทา อยู่ชั้นพรหม ทำบุญให้เหมาะสมแม่ฉันพรหม ก็อวยพร 16 ชั้นพระนันดรก็อวยพรสาธุการ กฐินทานเป็นกุศลย่อมให้ผลแก่ผู้ทำ เป็นบุญเลิศพระเสริฐศรี ย่อมหลีกหนีซึ่งเวรกรรม ศรัทธาใด ได้ละคำเว้นจากกรรมอันเป็นภัย สรพันแนะนำให้ทำบุญได้สามประการ คือหนึ่งการทำทานช่วยประสานสามัคคี จงทำดี เป็นวันวันทำดีนานคนเยินยอ ทำดีให้เพียงพอ คนเยินยอเทพอวยพร ข้อสองจะบอกให จงจำไว้ รักษาศีล รักษากายวาจาใจ ไม่ต้องให้ เกิดมลทิน กิเลสตัวราคินไป สิ้นจากตัวเรา อย่าให้ เวรเผา ให้อยู่เศร้า จากแดนมาร รักษาได้ ไว้นมนานกิเลสมารเป็นไม้มี เลยเกิดเป็นคนดี เมตตาปราณี ไปทั่วแดน ไม่ขาดและไม่แคลนเลยสุขแสนตลอดไป ข้อสามจะบอกให้จงจำไว้ ภาวนา นั่งทำจิตคิดเมตตาภาวนาให้ใจ ลง ไม่ห่วงแต่พะวงตั้งใจตรงก็ละธรรม พวกข้า ได้แนะนำตามหลักธรรมพระสัมมา จงใช้ ซึ่งปัญญาอย่ารอช้า จงทำเอา ตายแล้วเอาไปเผา ทรัพย์ของเรา เกิดเปลี่ยนแปลง อย่าได้ ให้เสียแรงที่เกิดมาได้เป็นคน จงทำแต่กุศล เพื่อหวังผล พระนิพพาน จงทำแต่กุศล เพื่อหวังผลพระนิพพาน สาธุ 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 อนุโมทามิ
กฐินนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณและทีมงานนะผมไม่กล่าวถึงเยอะมาก
เดี๋ยวก็ อันนี้ก็ขอ ถวาย พระครู ต้อยจำชื่อ ขอถวายต่อ
เดินไปถวายเลยครับเดินไปถวายเลยครับเดินถวายเลยครับ ท่านไม่รับเงินนะผอ.ถ้าอยากให้ไปผูกผ้าไปจัดสวนจัดบ้านจัดสวนก็บอกผม ผ่านมาเราจัดให้ทันทีและวันนี้เข้าสู่พิธีการ หูตาจมูกปากจะต้องไม่ปิดเพื่อรับบุญ
กราบนมัสก พระครูพัฒนธรรมพินิจด็อกเตอร์นะคะเจ้าอาวาสวัดหนองบอนนะคะพระสงฆ์ทุกรูปนะคะแล้วก็ท่านเจ้าภาพนะคะกฐินในวันนี้นะคะคุณพ่อระวังนะคะคุณแม่กองมีภูมิสูงเนินนะแล้วก็คุณพี่นะคะขอเรียกคุณพี่นะคะณัฐพงษ์ภูมิสูงเนินนะคะก็เราค่อนข้างจะใกล้ชิดกันนะทำงานร่วมกันแล้วก็สายศรัทธานะคะทุกท่านนะคะท่านนิคมนะคะปิติสุขนะคะท่านผอ.สุกานีแก้วมาไพลาวัดหนองบอนนะคะแล้วก็ท่านสมชายเอื้อเฟื้อการนะคะอดีตกำนันตำบลนากลางของเรานะคะแล้วพร้อมแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะสายบุญจากทุกสายนะคะที่ได้มาร่วมนะคะในการทอดกฐินนี้นะคะของทางวัดหนองบอนของเรานะคะ ทางเจ้าภาพนะคะวัดหนองบอนนะคะรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ท่านได้มาร่วมบุญกับพวกเราในวันนี้นะคะ กฐินของเรานะคะเราก็มีนะคะ ที่จะไป บูรณะปฏิสังขรณ์นะคะวัดหนองบอนของเรานะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมนะคะทำบุญนะคะเพราะว่าวัดหนองบอนของเราอยู่ในช่วงที่กำลังปฏิสังขรณ์แล้วก็พัฒนาหลายๆด้านนะทุกท่านก็จะเห็นนะคะว่าเรายังต้องการนะคะสายบุญจากทุกท่านนะคะที่จะมาช่วยกันปฏิสังขรณ์วัดหนองบอนของเราวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณสายบุญทุกท่านนะคะบุญกุศลที่ท่านทำนะคะก็ขอให้ท่านนะคะสมปรารถนาทุกๆประการนะคะที่ท่านปรารถนาไว้นะคะสำหรับวันนี้ถ้าหากทาง คณะเจ้าภาพนะคะทางเจ้าของบ้านบ้านหนองบอนวัดหนองบอนต้อนรับท่านขาดตกบกพร่องประการใดนะคะก็ขออภัยไปด้วยนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือสายบุญในเรื่องของโรงทานนะคะวันนี้โรงทานทุกๆโรงทานนะคะขอขอบคุณมากนะคะที่เราได้มาร่วมบุญด้วยกันในวันนี้นะคะค่ะขอขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดของความชัดเจน ที่นี่ มีสองหมู่บ้านนะมีหมู่สี่ก็คือผู้ใหญ่อุตสาอีกคนหนึ่งหมู่เจ็ดคือผู้ใหญ่พรพันธ์ครับอยู่ตรงนั้นครับแนะนำให้รู้จักผู้ใหญ่พรพันธ์ม้วนสูงเนินครับ นี่เขาเรียกบ้านผู้หญิงไง แม้แต่ผอ.โรงเรียนยังเป็นผู้หญิงครับผอ.สุปานี แก้วมาพระนาวครับผอ.โรงเรียนบ้านหนองบอนครับทุกคนรู้จักนะครับ อีกท่านหนึ่งผู้ยิ่งใหญ่สำหรับผมนะไปไหนเคารพนับถือกันเลยคือดร.วิกรมปิติสุขครับ ท่านสมชายเอื้อเฟื้อการครับ คุณเที่ยงรัตนวิจิตรครับ ถ้าไปใครมองไม่เห็นแล้วอ๋อยันวินิตยมาครับ สำหรับเจ้าภาพในวันนี้ จะเป็นอย่างไรผู้ขออีกคน พระครู ผมเดินไปตรงไหนวันนี้ ไม่ว่าทุกกรณีไหนตั้งแต่การแห่เขาถามว่าคนกางเกงขาวๆว่าใครอ่ะ ทำไมดูดีจังเลย เท่จังเลย อยากรู้จักผมจัดให้ มาพูดมาคุยมาพบปะกับพี่น้องประชาชนอยากคุยอะไรว่าไปไหนมาทำไมถึงอย่างนี้ ดร.วิกรม ปิติสุขพบกับพวกเราครับ นี่คนถามเหลือเกินว่าใครมายังไงอะไรเอาผมจัดให้
ขอบคุณท่านประธานครับไม่ได้เตรียมมาเลยนะครับ กราบนมัสการท่านพระครู ภัทรธรรมพินิจด็อกเตอร์นะครับ แล้วก็ ท่านเจ้าภาพในวันนี้นะครับคุณพ่อระวังคุณแม่กองมีภูมิสูงเนินนะครับแล้วก็ท่านรองประธานณัฐพงษ์ภูมิสูงเนินนะครับท่านผู้ใหญ่บ้าน พี่อุษาครับพี่พรพันธ์ท่านผอ.สุภานีนะครับ พี่ยังนะครับพี่กำนัน แล้วก็หลายๆคนเมื่อกี้เห็นพี่เสกสรรแวบๆนะครับไม่แน่ใจว่ายังอยู่ไหมนะครับไปแล้วนะครับผมแล้วก็พี่สุรเกียรติแล้วก็พ่อถิ่นนะครับที่อาจจะไม่ได้มาท่านอาจจะอยู่แต่ว่าเป็นนักพัฒนานักคิดที่จะทำสร้างสรรค์ให้กับพี่น้องตำบลนากลางครับกับผมนะครับดร.วิกรมปิติสุขนะครับอดีตผู้บริหาร โครงการอุตสาหกรรมนวนครสูงเนินนะครับแล้วก็เป็นที่ปรึกษาอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานครับท่านสุชาติชมกลิ่น ปัจจุบันก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับประหยัดพลังงานแล้วก็ในอนาคตอาจจะต้องเป็นเรื่องของคาร์บอนเครดิตครับที่พวกเราเห็นโรงงานเยอะๆฝุ่นเยอะๆพวกนี้นะครับโรงงานอุตสาหกรรมพวกเราเนี่ยก็จะต้องจ่ายเงินให้กับต่างประเทศเนื่องจากว่าทำให้ประเทศโลกเราร้อนขึ้นนะครับก็เลยหันมาทำธุรกิจในเรื่องของการลดพลังงานลดโลกร้อนนะครับ แล้วก็ยังไม่รับตำแหน่งอื่นๆทางการเมืองเพราะว่าต้องการที่จะ มาพัฒนาดูแลตำบลนากลางของเราให้เชื่อมระหว่างชุมชนหมู่บ้านกับภาคอุตสาหกรรมรวมถึงภาคของส่วนราชการในระดับประเทศนะครับเพื่อจะนำเทคโนโลยีต่างๆนะครับความรู้ความสามารถที่มีอยู่มีเพื่อนฝูงมากมายหลายทุกคนทุกวงการอยากจะนำพัฒนาต่อยอดจากผู้นำ จากท่านผู้ใหญ่บ้านจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจากพ่อถิ่นจากท่านนายกทุกท่านที่มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่ท่านสร้างสรรค์ไว้ฉะนั้นเลยอยากจะขอเอาความรู้ความสามารถเทคโนโลยีและก็งบประมาณต่างๆอยากจะมาช่วย นากลางเราให้โดดเด่นให้ทันสมัยนะครับตามที่เราได้มี4วัดนะครับแล้วก็3โรงเรียนที่เราดูจากทางวัดนะครับก็มีการพัฒนาทุกปีนะครับโดย ไม่ว่าจะเป็นวัดนากลางวัดนาใหญ่ซึ่งมีท่าน เจ้าคณะตำบลนะครับหลวงพ่ออุดมในเขตแล้วก็มาถึงวัดหนองบอนที่ได้ มาร่วมกับพี่น้องญาติธรรมนะครับและกับพัฒนาร่วมทำบุญร่วมสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ชอบใจในสิ่งหนึ่งที่ว่าพี่น้องคนไทยเราชอบ ขนบธรรมเนียมประเพณีเดินตามรอยบรรพบุรุษนะครับปู่ย่าตาทวดเราที่สร้างไว้จุดนี้วัดเป็นจุดที่เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่รวมใจรู้รักสามัคคี สิ่งที่ผู้นำ ทุกคนที่ผมได้ดูแล้วก็ยึดหลักในแนวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เข้าถึงเข้าใจและพัฒนานะครับก็ตรงนี้ผมว่าเป็นหัวใจหลักที่เรา อยู่จนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับก็อยากจะต้องกล่าวขอบคุณท่านอาจารย์บุญยิ่งอย่างสูงนะครับที่แล้วก็พี่น้องชาวตำบลนากลางทั้ง 9 หมู่รวมถึงเขตปกครองพิเศษการเคหะนะครับที่ในอนาคตอาจจะต้อง ดูแล ขยายพื้นที่หมู่บ้านให้มากขึ้นเพื่อจะได้มีคนไปดูแลเพิ่มมากขึ้นเป็น10 หมู่เป็น11 หมู่แล้วอาจจะต้องยกระดับในอบต.เป็นเทศบาลเพื่อพี่น้องคนทุกคนลูกหลานนะครับที่มีความรู้ความสามารถได้เข้ามาร่วมพัฒนาขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ทางท่านพระครูนะครับท่านเจ้าภาพนะครับให้โอกาสแล้วก็เอ็นดูกับผมนะครับได้มาร่วมงานบุญในครั้งนี้นะครับก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรมากมีอะไรก็เรียกใช้บริการได้และยินดีรับใช้นะครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ